โอ้พี่น้องเบิ่ง โคตรมิ้มพี่น้องพุ่นนะครับ โอ้ ฮังใหญ่ที่สุดที่หนุ่มจักรพรรดิเคยเอามาเลยพี่น้องพุ่นนะครับเบิ่งแขน โอ้ สวัสดีครับพี่น้องสวัสดี FC ทุกท่านครับผมกับพบกับช่องหนุ่มจักรพรรดิเช่นเคยพี่น้อง สำหรับวันนี้พาพี่น้องมาหาเลาะมาหามิมน้องพี่น้องเนาะเห็นฝนตกมามือสองมือแล้วพี่น้องเลยบ่ได้มาหา นะครับ หนุ่มจักรพรรดิขี่มาบ่ไกลบ้านพี่น้องผ่านทุกมือพี่น้อง นี่ ทั้งบ่เริ่มเลยพี่น้องอยู่กอไผ่นี่พี่น้อง ข้างไอ้สระนี่พี่น้อง ไอ้กอไผ่นี่หนุ่มจักรพรรดิเคยมาเอาทุกปีนะพี่น้องเนาะก็ได้ทุกปีแต่ว่าปีนี้ยังบ่ทันได้เข้าไปเบิ่งนะพี่น้อง ขนาดอยู่ริมทางนี่พี่น้องนี่ขี่ผ่านไปผ่านมาเกือบทุกมือพี่น้อง วันนี้ลองว่าจะไปหาก็เลยลองจอดเบิ่งมองเห็นแต่ไกลเลยพี่น้องทั้งเบิ่มเลย ไปครับผมไปเบิ่งไปเอานั่นกันครับ นี่ครับหมาหน่อยแลนน้ำอยู่บ้าน <laughs> ขี่มาบ่ไกลบ้านพี่น้องนี่ครับ นะครับเวลาหามิมเนี่ย ไม้แต่พี่น้องมันหาง่ายพี่น้องนี่ครับ นี่ฮะ ริมไอ้สระเพื่อนเนี่ยพี่น้อง เพื่อนนะครับพี่น้อง โอ้หางเบิ่มเลยพี่น้อง คุณนะฮะ ปีที่แล้วนุ่มจากรับที่ได้ตรงกลางนะพี่น้อง ปีก่อนก็ได้อยู่ตรงกลางนี่ นี่ขึ้นเป็นทั้งอู้สงจะห่างเลยพี่น้อง แต่ต้องไปรุ่นหัวน้ำนะพี่น้องเนาะ นะครับ ไปครับผมตัดครับ นี่พี่น้อง หัวน้ำจังแจ่มเลยพี่น้องเอ้ยหัวน้ำปิดตาอยู่พี่น้องแต่ว่าล่างๆครับนะครับ <laughs> อยู่เลิกเลยพี่น้องนะครับยังเจาะเขาบ่ได้เลยพี่น้องเดี๋ยวเจอกันข้างล่างเนาะพี่น้องเนาะ ครับผม ครับผมพี่น้องและพี่น้องนะครับ หัวหน้าบักเอฟเลยพี่น้องเอ้ย โอ้เกี่ยวกิ่งไผ่นะพี่น้องมันอยู่ตรงกลางไหมพี่น้องเอายากอีหลีพี่น้อง โอ้ มันแอบมาอยู่แต่เหิงนะพี่น้อง <laughs> ขับรถผ่านทุกมือหางเบิ่มเลยพี่น้องแต่ว่าหางแก่เลยพี่น้องนุ่มจากลาปตินเลยตัดหางออกถิ่มไว้ <laughs> เดี๋ยวมันคงใหญ่หลังเลยพี่น้องเพราะว่ามันมีตัวอ่อนเลย อุ้ย อุ้ยดุอยู่ได้เลยพี่น้องนี่ <laughs> ฝนตกเมื่อวานก่อน นะครับผม หลังแรกเจียวครับผมพี่น้องหัวหน้าเต็มๆสุดยอดครับ หาต่อครับ ยะครับพี่น้อง เจอรังที่สองแล้วพี่น้องนี่ครับ นี่ฮะอยู่บนหัวนี่พี่น้อง <laughs> แต่ว่าติด มันจะเอาไหนพี่น้องมันเป็นเครือมาพี่น้องนี่ นะครับ โอ้ หางใหญ่อยู่พี่น้องแต่จะเอาไหนเลย เบิ่งครับว่ายุงไหนครับ นะครับเป็นต้นไม้ตายพี่น้องเลย นะฮะ ครับผม ที่เริ่มเป็นมันอยู่กับเครือพี่น้องเลย อุ้ยเอาไหนทีนี้พี่น้อง ไปเข้าไปเอาได้ เอายากอยู่พี่น้องครั้งนี้ เดี๋ยวหาวิธีนะพี่น้องทำไปได้ก็เอาไม้ต้อยเอานะพี่น้องเนาะ ไปครับผม โอ้โหพี่น้อง เดี๋ยวครับ หัวน้ำสุดยอดเลยพี่น้อง นะครับ โอ้เอายากเลยพี่น้องเอายากแต่เอาได้พี่น้อง นี่ครับ ยอดเจียวพี่น้อง หัวน้ำบักเอฟเลย โอ้โห ครับพี่น้อง หังกำลังงามด้วยพี่น้องเลย เอาแล้วมาตอมอีกแล้วจะใส่อีกบ่เนาะแบบคลิปก่อนบ่เนาะคลิปก่อนเข้าเบ้าตาเลย ฮังฝากผู้เฒ่าพี่น้องกำลังน่ากินเลย นี่ครับ จ้าจะกิน สุดยอดพี่น้องเจ้าครับไปหาต่อครับพี่น้องนี่ละฮังที่3บ่ไปครับผม ครับผมพี่น้อง ก็เจอฮังที่3แล้วพี่น้อง นี่ครับ อยู่ต้นบักสังพี่น้องนี่ครับ โอ้ยสูงเลยพี่น้อง คุณนะครับ มันปลายนิ้วเลยพี่น้อง <laughs> ฮังกลางๆพี่น้อง อู้แต่เอายากอยู่พี่น้องที่สูง ที่สำคัญ ต้นบักสังนี่พี่น้องเบิ้ง เบิ้งพี่น้อง นะครับน้ำเนี่ยพี่น้องนี่ ต้นน้ำครับว่าต่างกับต้นงิ้วเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ยังไม่อยากปีนพี่น้อง <laughs> ปล่อยไปเลยพี่น้องครั้งนี้นะครับโอ้ยสูงคัก ต้นน้ำพร้อม ปล่อยผ่านครับพี่น้องครั้งนี้พี่น้องเอาได้ก็เอาเอาไม่ได้ก็บ่ฝืนนะพี่น้องนะตามสเต็ปนุ่มจากรัฐพัฒทินครับผม ไปครับหาต่อ รอบๆบริเวณป่าเนี่ยครับพี่น้องไปครับผม เจอรังที่4แล้วพี่น้องรังใหญ่อยู่พี่น้อง อู้แต่ว่าอยู่เลิกเลยพี่น้องเลย <laughs> นุ่มจากรัฐทินไปจะเอาเขาด้านนี้ก็เอาบ่ได้ เข้าด้านนี้ก็บ่ได้พี่น้องเข้าฝั่งนู้นก็บ่ได้อยู่ตรงกลางพอดีพี่น้องเอายากพี่น้องหังนี่พี่น้อง หังก็ใหญ่อยู่พี่น้อง อู้นี่ถ่ายยังบ่ค่อยเห็นเลยพี่น้องเลย นี่อยู่นี่นี่พี่น้องมันอยู่หันข้างพี่น้อง หังใหญ่อยู่พี่น้อง อู้ สงสัยจะบ่เอาแล้วพี่น้องหังเนี่ยพี่น้องปล่อยมันเนาะพี่น้องเนาะ โอ้เข้ายากพี่น้องเด้อ ต้องเจาะแม่ กอไผ่กอใหญ่ก็บังไว้อ้อมหมดเลยพี่น้องเลยเข้าบ่ได้เลยอู้มันอยู่คักอยู่แน่เถอะหังนี่ ปล่อยผ่านพี่น้อง เอาได้ก็เอาเอาบ่ได้ก็อย่าฝืนพี่น้องปล่อยไปพี่น้องเอาสองหางติดเลยพี่น้องเอาบ่ได้ ไปครับผมหาต่อครับ นี่ครับพี่น้องตามบ่อน้ำเนี่ยพี่น้องทุกปีก็น้ำบ่แห้งนะพี่น้องปีนี้น้ำแห้งปีนี้แล้งเลยพี่น้องนะครับ ทุกปีนุ่มจากรัฐพัดทินเคยมาหาอยู่นี่น้ำเต็มตลอดเลยพี่น้องปีนี้เบิ่งน้ำแห้งเลยพี่น้องเลย นะครับ ครั้งที่3อยู่พุ่น ต้นบักสังพุ่นนะพี่น้อง ยางมาก่อไผ่นี่ก็เคยได้ทุกปีเลยพี่น้อง แต่หังนี่เมื่อกี้อู้อยู่เลิกเลยพี่น้องเลย หมดความสามารถพี่น้องเจาะเข้าไปอู้ลำบากเลยพี่น้องเลยก็ปล่อยไว้เลยพี่น้องสองหังติดเลยพี่น้อง โอ้สองหังแรกก็ได้สองหังหลังนี่เอาบ่ได้พี่น้องไปครับผมไปหาต่อครับ ครับพี่น้องเมื่อกี้ก่อไผ่ที่เอาบ่ได้พี่น้อง เจอหังที่5แล้วพี่น้องนี่ครับพี่น้องนี่ หังใหญ่อยู่พี่น้อง แต่ว่าท่าทางมันจะล่างพี่น้อง แต่ว่าหัวน้ำใหญ่อยู่เด้พี่น้องนะครับ ครับพี่น้อง หัวน้ำใหญ่อยู่พี่น้องแต่ว่า หังอาจจะล่างแล้วล่ะพี่น้อง ขึ้นไปรุ่นหัวน้ำด้วยพี่น้องเนาะ ไปครับผม ว้าวพี่น้อง มาแล้วพี่น้อง หังที่3พี่น้อง นะฮะ หังล่างแล้วพี่น้องเอ้ยนะครับ หังล่างว่ามีตัวแล้วพี่น้องกำลังอพยพไม่แน่ใจว่ามันจะเป็นหังเดียวกับที่มันอพยพไปอยู่ไอ้ก่อไผ่ใกล้กันบ่พี่น้องเพราะนมจากรับพระตินเห็นบินไปทั้งเดียวกัน แต่เบิ่งหัวน้ำพี่น้อง ปิดตาเลยพี่น้องโอ้มีหอยน้อยหนึงพี่น้องนี่ <laughs> นุ่มจากรับพระทิน ต้องใส่มันจะกิ่งปลายพี่น้องต้องใส่เลื่อยนี่พี่น้องนี่พกไว้ก็ดีเด้อพี่น้องนี่ เลื่อยครับพี่น้อง ถึงจะตัด ก็พกทั้งกรรไกรแล้วเลื่อยนะพี่น้องเนาะ นี่ครับ โอ้โหหัวน้ำสุดยอดเลยพี่น้อง ปิดตางามๆเลยพี่น้อง ไอ้ยะ สามหังนี่มีหัวน้ำมีไงพี่น้อง โอ้ ว้าว ล่างแล้วพี่น้อง หัวน้ำปิดตา มัน จริงๆอะมันต้องใส่มันต้องห่วงหัวน้ำอยู่พี่น้องมันเลยมันต้องอพยพไปเบิดพี่น้องนะครับหัวน้ำปิดตาเลยพี่น้อง แต่หังมันล่าง เจียวครับพี่น้องเดี๋ยวไปพี่น้องหาหางเจอหางที่4ว่าพี่น้อง เจียวครับ โอ้พี่น้อง เจออีกรังนึงพี่น้องรังที่เท่าใดแล้วพี่น้องนี่1 2 3 4 5รังที่6พี่น้อง นี่ครับอยู่ป่านี่ครับพี่น้องอู้หังใหญ่เลยพี่น้องลงจากรัดพระทินกันนึกว่าเป็นหังเผิง ที่ได้หังมิ่มพี่น้องอู้เดี๋ยวไปเบิ้งครับพี่น้องสุดยอด นั่งพักไปจะกลับแล้วเหรอพี่น้อง มาเบิ้งพุ่มนะครับที่เคยได้ทุกปีทุกปีพี่น้องนะครับ อู้ดำๆอยู่นี่พี่น้อง อู้รังใหญ่อีดิพี่น้องเลย อู้คัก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  นะครับ ลูกมองเห็นบ่พี่น้องนะครับ อู้คักไงคักแน่พี่น้องเอ้ย หัวน้ำหวานเป็นเนาะพี่น้อง ไปพี่น้องขึ้นไปเอาครับอู้ ใส่ทูบจากดอกเนาะเนี่ยหังไงคักแท้ไปครับผม ครับพี่น้อง หังเบิดเริ่มเลยพี่น้องอุปสรรคนี่พี่น้อง นี่ หังหมดพี่น้อง อู้หน้าหมดแตกแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้รีบตัดเลยพี่น้องลีลาหลายไปเลยพี่น้องนะครับหังเบิดเริ่มเลยครับผมตัดครับผม โอ้พี่น้องเบิ้ง โคตรมิมพี่น้องพุ่นนะครับ โอ้ หังใหญ่ที่สุดที่หนุ่มจากลาพัดทินเคยเอามาเลยพี่น้องพุ่นนะครับเบิ้งแขน โอ้ โอ้ใหญ่ที่สุดพี่น้องที่เคยเอามาเลยพี่น้องโคตรมิม พุ่นนะครับ โอ้พี่น้อง โอ้ เบิ้งเบิ้งเบิ้ง อันนี้ 1.5 ลิตรพี่น้องหัวน้ำไอ้น้ำ เบิ้งหัวนี่มิม โอ้ โห2 โลกับ3 โลก็ได้พี่น้องหนักไร โอ้ หัวน้ำปิดตาเพื่อได้พี่น้องเว้ย หางกำลังงาม เปิดเจียวเลยพี่น้องคู่หางนี่ โอ้โห ใหญ่ที่สุดที่เคยหามาเลยพี่น้องเอ้ย ปัด ปัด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 พี่น้อง โอ้โห โคตรมิ้ม เย้ยสะใจพี่น้อง ไปครับพี่น้องเก็บต่อครับ ไปครับ เพิ่งพี่น้องหัวน้ำ ใส่ถุงนี่บ่ได้เลยพี่น้อง น้อยไป โอ้ ใส่ถุงอันนี้ก็บ่ได้พี่น้อง โอ้นะครับ ซ้ำแขนนี่พี่น้องโอ้ ต้องหาถุงอันนี้มาใส่พิเศษพี่น้อง โอ้ ใหญ่คักใหญ่แน่ เป็นตาอ่อนซ้อนพี่น้อง โอ้ใส่นี่ไปก่อนพี่น้อง ใหญ่คัก พี่น้อง เจอหางที่7แล้วพี่น้องนี่ครับอยู่ในพุ่มไม้เดี๋ยวพี่น้อง <laughs> ไปเบิ่งครับว่ามันจะเป็นมีหัวน้ำบ่ครับทีนี้นะครับ อยู่ในพุ่มไม้นี่พี่น้อง นะครับ บ่พี่น้องนะครับ ไปเดี๋ยวต้องเดินอ้อมตัดทั้งพุ่นแหละพี่น้องไปครับผม พี่น้อง หัวน้ำปิดตาเลยพี่น้องเอ้ยตัวหังแก่อีกแล้วพี่น้องเอ้ยเจอหังแก่ๆพี่น้อง เอา ตัดครับผม <laughs> เจอหังแก่ๆอีกแล้ว โอ้โทษนะพี่น้องเอ้ย ไปตัดเอาเด้อพี่น้องเด้อ สั้นหน่อยนึงนะพี่น้องเด้อ ครับผมขออนุญาตตัดเด้อพี่น้องเด้อ แต่พี่น้อง ได้หลังที่5แล้วพี่น้อง เจอ7หลัง <laughs> ได้มา5หลังพี่น้องนี่ครับ หางแก่เลยพี่น้องโอ้ ทั้งนี้วิเจอแล้วมิมแก่พี่น้อง ครับแต่หัวน้ำเต็มเลยพี่น้องปิดตาเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ยเจ้าครับพี่น้องไปเดี๋ยวไปหาต่อครับพี่น้อง ว่า จะได้อีกบ่นี่ก็แรงแล้วพี่น้อง4 โมงแล้วพี่น้องกันบ่ได้ก็กลับพี่น้องไปหาต่อครับผม เย็บ ย่างไปย่างมา เจอมีมห้างพี่น้อง เสียดายใหญ่ไปอยู่เซโน่นี่ นี่บ่ลอยเองรอบๆนี่ หรือเป็นห้างเมื่อกี้ก็บ่รู้พี่น้องเนาะอยู่ใกล้กัน ไปครับผมหาต่อครับ นี่ครับพี่น้องผลงาน หัวน้ำนี่ โอ้นี่ใหญ่กว่าหมู่พี่น้องหลังนี่ใหญ่กว่าหมู่ หัวน้ำเต็มๆนั่นเลยพี่น้องนะครับ1 2 3 4 5ไปหาหัวน้ำจำๆนั่นเลยพี่น้องเอ้ย ส่วนหลังที่เหลือนะมันแก่ไปนะพี่น้องเนาะได้2หางนี่พี่น้องไปแจกผู้เฒ่าครับผม นี่ครับผลงานมื้อนี้ครับผม ครับผมพี่น้อง ก็สำหรับภารกิจมื้อนี้ก็ เลาะหาน้ำผึ้งเดือน5เดือน6เนาะพี่น้องเนาะ ก็ โอ้ยเมื่อยจะบอกได้พี่น้อง <laughs> ฮ้อนหลาย ออกมาแต่เที่ยงพี่น้องตอนนี้ก็4 โมงแลงเกือบ5 โมงแลงแล้วพี่น้องจะค่ำแล้วพี่น้องก็เดี๋ยวหนุ่มจักรพลัดถิ่นคงจะกลับแล้วพี่น้องก็ถือว่าเจอไว้ทั้งหมด7 หังเนาะพี่น้องเนาะเอาได้ทั้งหมด5 หังมีแต่หัวน้ำใหญ่ๆพี่น้องโดยเฉพาะหังที่4ยังประทับใจที่สุดมันหังใหญ่ขนาดนี้พี่น้องโอ้หัวน้ำแบบโอ้ซ้ำแขนเลยพี่น้องเนี่ย ซ้ำเท้าศอกเลยเนี่ย เพิ่งเคยเอามิมหังใหญ่เนี่ย ครั้งที่2และครั้งที่3ในชีวิตเลยพี่น้องแต่ว่า หังใหญ่ขนาดเนี่ยเคยเอาเมื่อประมาณ3 ปีที่แล้วพี่น้อง ปีที่แล้วว่าได้หังใหญ่ก็บ่ได้สู่ปีนี้พี่น้อง <laughs> โอ้นี่หังยาวแบบตอนแรกนึกว่าผึ้งหลวงพี่น้องเลยโอ้ไปเบิ่งนั้นผึ้งมิมถือว่ามาสุดๆพี่น้องมีแต่หัวน้ำใหญ่ๆก็อันไหนเอาได้ก็เอาอันไหนเอาบ่ได้ก็บ่เอาเนาะพี่น้องเนาะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะพี่น้องเด้อเบิ่งว่าคลิปหน้าหนุ่มจักรพลัดถิ่นจะพาพี่น้องหาอยู่หากินจั่งใด ก็รอติดตามรับชมครับผมสำหรับวันนี้ขอกราบลาพี่น้องแล้วครับผมสวัสดีครับ มันๆครับ